สวัสดีนะคะ วันนี้ก็จะมาเปิดดวงของผู้ชายที่ประจานไปทั่วโลกนะคะ ก็คงจะรู้นะว่าเป็นใครนะคะ ที่บ้านกกอกนะคะ ชื่อคุณตาชอประจานตัวเองไปทั่วโลกนะคะ <laughs> เดี๋ยวคุณแม่จะมาเปิดดวงคุณตาชอว่าจะเป็นอย่างไรในอนาคตนะคะเออพร้อมที่จะเปิดดวง คุณตาชอประจานตัวเองไปทั่วโลกนะคะ ณ บัดนี้ สองหกเจ็ดนะคะ คนดังบ้านกกอกประจาน ประจานตัวเองไปทั่วโลกก็แล้วกันนะคะ <laughs> ไพ่ใบแรกนะคะ ก็คือที่ผ่านมานะคะ คุณตาชอเนี่ยก็คือมีการเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้ไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวไปเดินทางไกลมาแล้วแหละ เออ เอ่อ ไปเที่ยวตรงนี้ตรงนั้นเขาเรียกว่าเดินทางไกลนะคะ และก็เดินทั้งวันแหละ ถึงกลางอยู่บ้านแกก็ไปทั้งวัน <laughs> เออ ไปเถียงนาน้อยนะคะ หรือไปรังแกลูกเมียอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> อืม นะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ในช่วงที่กำลังตัดสินใจนะคะ คุณตาชอที่ประจานตัวเองไปทั่วโลกเนี่ยนะคะ อยู่ในระหว่างที่กำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ และเป็นคนที่บ้านอยู่ใกล้น้ำนะ ขาวบาง หน้าตาดีนะคะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ไม่แน่ไม่นอนนะ พูดจาก็กลับไปกลับมา เออ วันนี้ดี พรุ่งนี้ไม่ดีนะ เออ นึกจะด่าก็ด่า นึกจะดีก็ดี ด่าเสร็จแล้วก็มาขอโทษนะคะ <laughs> หรือมาขออโหสิกรรมอะไรประมาณนี้ นี่คือบ่งบอกถึงตัวตนของคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เป็นคนที่ไม่แน่ไม่นอน ไม่มีจุดยืนในตัวเอง จริงๆเป็นคนเก่งนะคะ แต่มักจะถูกคนอื่น ปั่นนะคะ หรือไปเชื่อฟังคนอื่นซะมากกว่า อืม ไปเชื่อคนที่เขาคิดไม่ดีนะ คนดีๆ ครูตาชอฟังไม่รู้เรื่องนะจ๊ะ อ่า จะไปฟังคนที่เขาพูดไม่ดี แกจะฟังนะคะ เป็นคนหัวอ่อน เออ และก็เป็นคนที่ถ้าสมมุติว่ารักใครเนี่ย ให้หมดแหละ อืม นะคะ เป็นคนที่ลักษณะของเขาเนี่ย เป็นคนที่ ระวังจะโดนหลอกนะจ๊ะ อืม นะ ทุกวันนี้ก็ ก็คงไม่โดนใครหลอกมั้งคะ <laughs> เออ อนาคตนะคะ อนาคตก็คือ จะมีการเดินทางนะคะ จะมีการเดินทางไปพบไปเจอคนในครอบครัวนะคะ จะมีการไปพบไปเจอคนในครอบครัวอีกแล้วนะคะ ไม่รู้ว่า จะไปด่าหรือจะไปทำอะไรนะคะ มีการเดินทางไปพบคนในครอบครัวนะคะ แต่สำหรับถ้าพูดถามว่า ถ้าพูดถึงว่าสุขภาพนะ สุขภาพตายังดีอยู่ อุบัติเหตุตาไม่มีนะคะ <laughs> เออ นะคะ อืม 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 นะคะ การเงินนะคะ การเงินนะคะ มีการจ่ายนะ ใช้เงินเก่งนะคะ คุณตาเนี่ย เออ ไม่รู้เอาเงินให้ใครแหละ เออ เนี่ย จ่ายระเบิดระเบ้อเลย เออ นะ จ่ายเงินแบบ หูดับตับไหม้เลยแหละ แต่ไม่รู้เอาให้ใคร เออ เพราะรู้สึกว่ามี เอฟ ซี ให้เยอะนะ แต่ได้มาก็จ่ายไป <laughs> แต่ไม่รู้ให้ใครนะคะ เออ เนาะ รายได้นะคะ ก็จะได้จากการ จากการสูญเสียหรือได้จากวิญญาณอะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนรายได้ของตา ตาโชนะคะ เขาจะมีรายได้จากการสูญเสียจากวิญญาณนะ เออ ได้จากสิ่งที่มองไม่เห็น เออ รายได้ของเขามาจากส่วนนั้นนะคะ อืม แล้วก็นะคะ คนในครอบครัวนะคะ คนในครอบครัว อ่า อาจจะเป็นเมีย อ่า เป็นเมีย เป็นคนในครอบครัวนั่นแหละ นะ ครอบครัวตาชอเนี่ย จะมีการเจ็บป่วยนะคะ ใครก็ไม่รู้แหละ เออ คือเกี่ยวพันถึงภรรยา อ่า แล้วก็ลูกๆด้วยนะคะ ลูกๆของคุณตาระวังจะป่วยและนะคะ ให้ระวังนะคะ ลูกของคุณตาจะมีคนเกิดอุบัติเหตุนะคะ เออ ลูกของคุณตาชอจะมีคนเกิดอุบัติเหตุให้ระวังนะคะ เออ นี่คือดวงของลูกๆมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุ ไม่รู้ลูกคนไหนแหละ จับตาดูให้ดีนะคะ ลูกของคุณตาชอประจานตัวเองไปทั่วโลกเนี่ย จะมีคนใดคนหนึ่งเกิดอุบัติเหตุ จับตาดูให้ดี แล้วก็อย่าลืมพากันไปสะเดาะเคราะห์ด้วยนะ เออ และตาชอก็เลี้ยงผีนะคะ หรือเลี้ยงกุมารนะคะ เอ่อ มีผีคอยช่วยหาเงิน เอ่อ เขาเรียกว่าคนเล่นของนะ ผู้ชายคนนี้เล่นของและเป็นคนที่ เอ่อ มีสัมผัสนะ แกก็รู้นะว่า เอ่อ ผีตรงไหนแกจะรู้ว่าตรงไหนมีผีไม่มีผีแบบนี้ค่ะ เออ พูดง่ายว่าเป็นคนมีสัมผัส มีคน เป็นคนมีซิกเซนส์ เออ หรือแกแบบเหมือนแกดูดวงได้ด้วยนะ <laughs> เออ ตาชอนะคะ นะคะ แกแบบว่าเหมือนเป็นหมอ เป็นหมอ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะลูก ทำพิธีอะไรแบบนี้ค่ะ อืม เกี่ยวกับพิธีกรรม เกี่ยวกับวิญญาณแบบนี้ แกจะรู้เรื่อง อืม เกี่ยวกับวิญญาณ เกี่ยวกับพิธีกรรม แกจะรู้เรื่องนะ ตาชอนะ และแกก็รู้วิธีควบคุมวิญญาณด้วย แกเลี้ยงวิญญาณไว้ ใช้งานนะคะ หรือให้วิญญาณช่วยหาเงิน อืม ส่วนโชคลาภนะคะ จอดสนิทค่ะ นะ ดูตามไพ่เนี่ยไม่รู้ยังไงแหละ ตาชอไม่มีโชคลาภนะคะ จอดสนิทสิทธิ์สายหน้า <laughs> เออ นะคะ โดยรวมก็ เอ่อ ที่ทำงานของเขานะคะ หรือที่กำลังทำอยู่เขาเรียกว่ายูทูบเบอร์ใช่ไหม จะมีการทะเลาะเบาะแว้ง จะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะ ในแก๊งยูทูบเบอร์ของแก เขาเรียกว่าที่ทำงานของแกนั่นแหละนะ ของคุณตาชอประจานตัวเองไปทั่วโลกเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะว่าคุณแม่กระแนะกระแหนอีกแหละ ไม่ได้กระแนะกระแหนนะคะ แค่แบบว่า พูดตรงๆนะคะ <laughs> จะมีเรื่องทะเลาะกันในแก๊งทำงานหรือแก๊งยูทูบเบอร์ที่แกอยู่ ระวังให้ดี อืม โดยรวมนะคะ โดยรวมก็คือคุณตาชอไม่มีอุบัติเหตุ ไม่ไข้ไม่เจ็บนะคะ แต่จะเป็นคนในครอบครัว เอ่อ เมียหรือลูกพวกนี้ค่ะ อืม คุณตาชอไม่เป็นไรนะ แต่เมียลูกระวังอุบัติเหตุ เมียคนในครอบครัวระวังจะป่วย แต่ไม่แน่ ถ้าแกไปอยู่ครอบครัวไหนก็คือครอบครัวนั้นมั้งคะ ที่จะป่วย ยังไงก็ขอให้ครอบครัวคุณยายสมควรรอดปลอดภัยทุกคนนะคะ เอ่อ ฝั่งคุณยายสมควรเนี่ย อืม ส่วนแกไปอยู่ครอบครัวไหนก็ตามนั้นเลยค่ะ <laughs> เออ ถ้าต้องเจ็บต้องป่วยก็ให้คนที่ตาไปอยู่ด้วยแล้วกัน เออ นะจ๊ะ เอางี้แหละ ไม่ได้แช่งนะ ไม่ได้แช่ง ไม่ได้แช่ง ก็คือเขาไม่ได้อยู่กับคุณยายแล้วนี่ ใช่ไหม เขาเลิกกับคุณยายแล้ว เพราะนั้นครอบครัวคุณยายก็จะรอดปลอดภัยนะ ตาไปอยู่กับคนไหนก็คนนั้นแหละรับไปก็แล้วกัน เออ ไม่ว่าดีหรือร้ายก็รับไปตาม ตามวาระแห่งกรรมนะ เพราะ เอ่อ ได้ข่าวว่า ด่าเสร็จ ลูกสาวซื้อบ้านให้ เออ บ้านนอกดาวคิดว่านะ เห็นคุยกัน ซึ่งมันก็เป็น ถามว่ามันเป็นเรื่องที่ดีไหม ลูกซื้อบ้านให้พ่ออยู่ ดีนะจ๊ะ แต่เจตนาก่อนจะซื้อให้นี่มันไม่ดี เออ คือยุให้พ่อไปเล่นงานแม่ บาปนะคะ มันจะเป็นบาปที่หนักมาก อ่า นางโตนางเถิกก็เตรียมตัวก็แล้วกัน ดวงชะตาตัวเองจะเป็นเช่นไรก็ขึ้นอยู่กับเจตนาที่ทำร้ายหรือว่า เอ่ ให้พ่อไปรังแกแม่นะคะเวรกรรมนี่ไม่ไปไหนหรอก วันนี้เธออาจจะไม่เป็นไร ระวังลูกของเธอก็แล้วกันนะคะ ลูกของเธอก็จะเล่นงานเธอแบบนี้แหละเอออาจจะมีเมียของลูกหรือลูกสะใภ้ให้ลูกเธอมาเล่นงานเธอ เพื่อเอาสมบัติ ที่ขอทานไว้ได้มากมาย นะคะอืม ก็คือ จบการทำนายดวงคุณตาโช ประจานตัวเองไปทั่วโลกแค่นี้นะจ๊ะสวัสดีจ้ะ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์สับตะไคร้ให้นะคะถ้ามีปอบสัมภเวสีเข้ามาก็มึงคอมเมนต์กันเบาๆนะเออถ้ามึงพูดไม่ดีกูด่ากลับนะจ๊ะ <laughs> ปากไม่ได้ปากฝากฝากธนาคารไว้นะเออ เนี่ยฝ่ายคุณยายสมควรวาซาน <laughs> อืม